สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยปกตินะครับ ฮานอยปกติของวันที่ 18 นะครับ 18 พฤศจิกายน 2567 นะฮานอยปกตินี้ก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะครับจะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกวันทุกวันเลยนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นๆกันเท่านั้นนะ เมื่อวานนี้เข้าบ่ ให้901มา05กับ94โอ้เด้งเลยนี่เมื่อวานนี้ เด้งแต่ไม่มีใครได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ เข้าแล้ว <laughs> ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีนะส่วนท่านที่โชคยังมาไม่ถึงก็สู้ๆไปนะครับอาจจะจับผิดอาจจะเลือกผิดอาจจะไม่รักไม่ชอบก็ได้ประมาณนี้นะครับสาเหตุที่ <laughs> วันนี้เอาใหม่นะครับสู้ๆกันต่อไปนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับมาขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะ มาชมกันเลยนะครับว่าวันนี้มีอะไรมาฝากบ้างนะครับวันนี้เอาให้จ่าๆนะครับ2 3 4นะครับเน้นที่2กับ3นะ6 7 8 9 0นะ6 2 2 6 7 2 2 7 8 2 2 8 9 2 2 9 0 2 2 0 6 3 3 6 7 3 3 7 8 3 3 8 9 3 3 9 0 3 3 0นะครับ ถ้า4มาล่ะ ถ้า4มา4มา ก็7 8 9แล้วกัน7 8 9นะครับ4มานะ7 8 9อยู่ตรงกลางนี่7 8 9อยู่ตรงกลางนี่นะครับ7 8 9ตรงกลางนะครับ ครับมาขยายให้มันโตขึ้นหน่อย เน้นที่7 8 9นะครับ3นี่ก็เด่นทั้งหมดเลยว่างั้นเถอะ7 8 9เราก็มาเอาเฉพาะที่7 8 9นะ นี่ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ7 8 9นะครับเด่นว่างั้นเถอะนะครับแบบนี้นะครับใครชอบเลข4ก็7 4 7 4 8 7 9ใครชุดวินก็ตามนี้นะครับ ขอเน้นที่3แล้วก็เอา3เป็นหลักนะ3นี่นะครับเนี่ยทั้งหมดเนี่ย3วิ่งลูดนะครับโอเคครับเรียบร้อยแล้ว ฮานอยปกตินะครับก็จบแค่นี้นะครับ จดเอานะครับจดเอานะให้เวลา จดแล้วยังครับจดทันอยู่เนาะ ครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับเฮงเฮงเฮงนะวันนี้ก็มีเท่านี้ครับ สวัสดีครับ